วิธีการทำของเรา ขั้นตอนแรกเลยให้เตรียมมันฝรั่งมานะคะ มันฝรั่งนี้เราใช้ครึ่งหัว หลังจากนั้นเราก็ปอกเปลือกมันฝรั่งหั่นเป็นชิ้นพอประมาณ ต่อไปเราก็เตรียมมันเทศสีม่วงมานะคะ มันเทศสีม่วง ถ้าหัวใหญ่ก็ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ ถ้าผ่าเล็กก็ผ่าตามยาวหัว มันเทศสีม่วงนี้เราใช้ทั้งหมด 3 หัวนะคะ 3 หัว หั่นตามตัวอย่างของเราเลยนะจ๊ะ 3 หัวหั่นลงไปเลยจ้า หลังจากหั่นมันทั้งสองอย่างเสร็จแล้วนะคะนำลงถึงตั้งไฟ เทมันม่วงนะคะ มันม่วงไว้ครึ่งหนึ่งคือไว้ด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็เทมันฝรั่งไว้อีกด้านหนึ่งคือแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง อย่างนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าเทรวมกันแล้วเวลาสุกมันจะเป็นสีม่วง เสร็จแล้วนำใบเตยหั่นเป็นท่อนๆมาวางด้านบน บางคนสงสัยทำไมต้องใส่ใบเตย ใส่เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะจ๊ะ ใส่ใบเตยนะคะ ใบเตยเราตัดมา1ใบหั่นเป็นท่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ใช้ฝาปิดไว้ นึ่งจนกว่าจะสุกนะจ๊ะ อันนี้แล้วแต่ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนึ่งนานแค่ไหน เรามาดูขั้นตอนการทำต่อไป เตรียมมะพร้าวขูดขาวมา1ถ้วย มะพร้าวขูดขาวจ้า1ถ้วยใส่กระทะลงไปเลย หลังจากนั้นนะคะ เตรียมเกลือ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยประมาณ1/4ช้อนชา เสร็จแล้วก็ใช้ทัพพีคนนะคะ คนเกลือกับมะพร้าวคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ ไฟนี่ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง หลังจากคลุกเกลือกับมะพร้าวเข้ากันดีเสร็จแล้วนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปให้เตรียมใบเตยมา1ใบ เตรียมใบเตย1ใบหั่นเป็นท่อนๆ ใส่ใบเตยลงไป บางคนถามว่าทำไมต้องใส่ใบเตย ใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วบางคนก็สงสัยว่าทำไมต้องเอามะพร้าวมาคั่ว เพื่อที่ไม่ให้มะพร้าวนั้นบูด มีกลิ่นบูด เวลาใส่ขนมแล้วจะไม่อร่อย แล้วมะพร้าวมันก็จะแห้งนะคะ แห้ง เวลาคลุกกับขนมจะทำให้ขนมเราไม่แฉะ พอคั่วไปได้สักระยะหนึ่ง พอคั่วจนแห้งเสร็จแล้วนะคะ มะพร้าวเริ่มแห้งแล้ว ก็พอนะคะ ใส่จานจ้า หลังจากใส่จานเสร็จแล้ว ปล่อยนี้ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ กลับมาดูมันกันบ้างนะคะ มันที่เรานึ่งเอาไว้ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ วิธีทดสอบก็สามารถใช้ช้อนส้อมจิ้มจิ้มแบบนี้ สุกแล้วนะคะ ทั้งมันฝรั่งแล้วก็ทั้งมันม่วงของเรา หลังจากเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานแยกต่างหากนะคะ มันฝรั่งต่างหากจานหนึ่ง มันม่วงต่างหากจานหนึ่งนะคะ เราก็แยกสีแบบนี้ หลังจากแยกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ช้อนส้อมนะคะ บดมันม่วงก่อนนะคะ บดให้ละเอียดเลยจ้า บางคนก็มีที่บดนะคะ ใช้ที่บดก็ได้ คนไม่มีที่บดก็ใช้ช้อนส้อมก็ได้ เพราะตอนนี้มันอาจจะร้อนนะคะ ใช้มือมันคงไม่ไหวนะคะ ใช้ช้อนส้อมช่วย หลังจากบดมันม่วงเสร็จแล้วมันฝรั่งก็เช่นกันนะจ๊ะเราก็บด ให้ละเอียดเลย ถ้าเรานึ่งสุกเละๆมันก็จะบดง่าย แต่ถ้านึ่งไม่เละมันก็จะบดยาก เพราะฉะนั้นเวลานึ่งต้องนึ่งให้สุกนะจ๊ะ โอเคจ้า ละเอียดแล้ว หลังจากมันฝรั่งละเอียดแล้ว เราก็นำมันฝรั่งนะคะ ที่เราบดแล้วมาใส่กระมังใส่แบบนี้เลยจ้าทำไมต้องใส่สีลงไป ใส่สีลงไปเล็กน้อยนะคะ สีเหลืองใส่สีเหลืองลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน เราต้องการให้สีสวยๆหลังจากคนเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ พอหลังจากเราคนสีเข้ากับเนื้อมันฝรั่งดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปจ้า เราก็เตรียมนะคะ เกลือใส่เกลือลงไปเศษ1/4ช้อนชา หลังจากใส่เกลือลงไปแล้วตามน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายครึ่งถ้วย น้ำตาลทรายครึ่งถ้วยนะคะ หลังจากใส่ส่วนผสม2อย่างนี้ลงไปแล้ว เราก็ใช้ไม้พายคนก่อนนะจ๊ะ คนที่ส่วนผสมนี้มันเข้ากัน คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เข้ากันดีเสร็จแล้วมันจะเละแบบนี้ใส่แป้งข้าวเหนียว ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปเศษ1/4ถ้วย เสร็จแล้วก็คนอีกรอบนึงนะจ๊ะ คนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันดีแล้วเนื้อขนมเนื้อมันก็จะเนียนลักษณะแบบนี้ หลังจากคนเข้ากันดีเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ เตรียมกระทะตั้งไฟจ้า เอามันฝรั่งที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้ใส่กระทะลงไป ค่อยๆตักใส่ลงไปนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็กวนให้สุก ทำไมถึงต้องกวนให้สุก เพราะว่าแป้งข้าวเหนียวที่ใส่ลงไปมันดิบ มันจะไม่อร่อยเวลาทำสุกข้างในมันอาจจะสุกไม่ดี เราป้องกันไม่ให้แป้งดิบนะจ๊ะ เราก็เลยเอามากวนก่อน กวนประมาณ 5-7 นาที พอแป้งสุกดีแล้วเราก็ตักออกใส่จานจ้า ต่อไปเราก็มาดูวิธีการทำมันม่วงต่อ เตรียมแป้งข้าวเหนียวมานะคะ แป้งข้าวเหนียวใช้ไป1ถ้วยกับอีกเศษ1/4นะคะ แป้งข้าวเหนียว1ถ้วยกับเศษ1/4นะจ๊ะ หลังจากนั้นแล้วนะจ๊ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ค่อยๆใส่นะคะ น้ำเย็นธรรมดานะคะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆนวด ถ้าใส่ทีเดียวเลยมันแฉะแฉะแล้วมันจะทำให้เละ ค่อยๆใส่ ค่อยๆนวด ใจเย็นนิดนึงขั้นตอนนี้ นี่เราทำให้ดูตัวอย่างนะจ๊ะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆนวด พอเรานวดจนได้ที่นะคะ เนื้อขนมของเราก็จะเหนียวหนุบแล้วก็เนียนแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตักแป้งข้าวเหนียวใส่จานเล็กน้อยประมาณสักช้อน2ช้อนก็พอ แล้วเราก็ตักไส้ขนมที่เรากวนเอาไว้นะคะ ลงมาใส่ใน จานแป้ง ลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ ตักทีละน้อยละน้อย คือก้อนไม่ใหญ่มากประมาณเท่าหัวแม่มือก็พอ ถ้าใหญ่มากมันก็จะทำให้ขนมเราลูกใหญ่เกินไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่มาประมาณแค่นี้ เสร็จแล้วเราก็ปั้นจ้า ปั้นค่อยๆเอามือคลุกแป้งก่อนแล้วเราก็ปั้นเป็นลูกกลมๆ ถ้าทำไว้อย่างนี้พอเวลาเราเอาไปใส่ไส้ข้างในมันจะทำได้ง่าย แต่ถ้าเราไม่ปั้นแบบนี้มันก็จะทำให้เราทำไส้ข้างในนั้นยุ่งยาก วันนี้เราจะทำเป็นไส้นะจ๊ะ นี่คือขั้นตอนการทำจ้า ตอนนี้เราปั้นได้เยอะแล้ว อันนี้ก็คือลักษณะไส้ที่เราปั้นเสร็จแล้ว ลูกก็ประมาณนี้จ้า ใหญ่กว่าลูกมะยมนิดนึงนะคะ ประมาณลูกมะยมแต่ใหญ่กว่าลูกมะยมอ้วนๆนิดนึง ต่อไปนะคะ เตรียมจานมาเอาแป้งโรย แป้งข้าวเหนียวนะคะ โรยก้นจานนิดนึง เสร็จแล้วเราก็นำมันสีม่วงนะคะ ที่เราผสมไว้มาปั้นนะคะ เอาแป้งทามือก่อนนะคะ ทำงั้นจะติดมือ ปั้นแผ่เป็นลูกกลมๆ ปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ ถ้ามันแห้งเกินไปเราสามารถเติมน้ำได้เล็กน้อย ไม่ให้แป้งมันแห้ง แป้งข้างในมาใส่จ้า ลูกสีเหลืองที่เราทำไว้ แล้วก็ห่อให้มิดจ้าโอเค ค่อยๆห่อนะคะ ห่อให้มิด หุ้มไส้ให้มิดจ้า เสร็จแล้วเราก็คลึงให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาใส่จานเอาไว้ คลึงแน่นๆแบบนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าระหว่างเรานวดแป้งอยู่ ถ้าแป้งมันแข็งให้ใส่น้ำแล้วนวดใหม่ได้ ค่อยๆค่อยๆเพิ่ม อันนี้ลูกที่2แล้วจ้า ต่อไปนำกระทะตั้งไฟกระทะหรือหม้อก็ได้ใส่น้ำให้เดือด พอน้ำเดือดเสร็จแล้วเทนะคะ เทขนมที่เราปั้นลงไป เทลงไปแล้วก็ใช้กระชอนหรือทัพพีอะไรก็ได้คนนิดนึงไม่ให้ติดก้นกระทะนะจ๊ะ อันนี้พอเวลาสุกเวลาเดือดมันก็จะลอยมาอย่างนี้ ตอนแรกใส่ลงไปมันยังไม่สุกมันจะจม อันนี้พอเดือดแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าแป้งนั้นสุกแล้ว เราก็ตักออกได้เลยจ้า ตักเขย่าให้น้ำแห้งๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เขย่าเขย่าให้น้ำแห้ง เสร็จแล้วก็ใส่ในจานมะพร้าวที่เราคั่วเอาไว้ ใส่ลงไปเลยจ้า ใช้กระชอนห่างๆแบบนี้ ถ้าไม่งั้นน้ำมันจะติดมาเยอะ ใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็ใช้ช้อนนะคะ คลุกเพราะว่ามันร้อน คลุกให้ทั่วเลยจ้า พอคลุกเสร็จแล้วคล้ายๆขนมต้มไหมคะ ลักษณะคล้ายกับขนมต้มเลยค่ะ แต่รสชาติแล้วก็ไส้มันจะแตกต่างกัน เสร็จแล้วเราก็จัดใส่จานอันที่คลุกมะพร้าวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะด้านบน ส่วนที่ไม่ได้คลุกมะพร้าวก็จะเป็นลักษณะด้านล่าง เราต้องการให้ท่านผู้ชมเห็นสีชัดๆว่าด้านล่างเป็นลักษณะสีมันม่วง ที่เรายังไม่ได้คลุกนะคะ แต่ถ้าคลุกก็จะเป็นเหมือนด้านบน เสร็จแล้วค่ะวิธีการทำขนมของเรา หลังจากดูคลิปนี้แล้วเราไปทำทานกันดูนะจ๊ะ พบกับวิธีการทำขนมกับเราในครั้งต่อไป สวัสดีจ้า